ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์แบบนี้ค่ะ ในรายการ Social Studies เรียนรู้วิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองระดับประถมศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามผ่านทางคลื่นวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ นะคะ หรือถ้าหากว่าจะรับฟังย้อนหลังไปรับฟังกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต และที่ Facebook Fanpage นะคะ วิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับเกมจิรายุจูฑาพุทธินะคะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องของเรือนนะคะ กับตอนปัจจัยการผลิตค่ะจำได้ไหมคะ ปัจจัยการผลิตมีอะไรกันบ้าง ทุน ที่ดิน แรงงาน และผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งวันนี้ครูไกด์อดิศักดิ์จันหลวงนะคะ ก็จะพาเราไปทำความเข้าใจให้มากขึ้นค่ะ กับปัจจัยการผลิตเหล่านี้ กับปัจจัยการผลิตเหล่านี้ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามจากครูไกด์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับครูไกด์ในหัวข้อ ปัจจัยการผลิตในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ครัวเรือนนั่นเองครับ ตอนที่แล้วเราพูดถึงคุณธรรมของผู้ผลิตและ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ว่าการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ต้องอาศัยอะไรบ้าง อาศัยกระบวนการอะไรบ้างในการผลิต ดังนั้นวันนี้จะพาไปเรียนรู้ความหมายของปัจจัยการผลิต ทั้งทุน ที่ดิน แรงงานและผู้ประกอบการครับครับ ปัจจัยการผลิตหมายถึงทรัพยากรที่ใช้เพื่อผลิตเป็นสินค้าและบริการครูไกด์ขอเน้นย้ำนะฮะ การผลิตมีอยู่สองอย่างนะครับ คือผลิตสินค้ากับผลิตบริการ เช่นตอนนี้ผู้เรียนกำลังบริโภค อุปโภค การบริโภค การบริการของครูไกด์อยู่นะครับ ครูไกด์ยินดีให้บริการผู้เรียนในการแสวงหาความรู้ครับ ปัจจัยการผลิตในทางเศรษฐศาสตร์จะมีอยู่ สี่ ตัวครับ ตัวที่หนึ่งฮะ ปัจจัยแรกเลยครับ คือที่ดินฮะ ที่ดินเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับ พวกที่ดินต่างๆที่ทำการผลิต รวมถึงทรัพยากรที่อยู่ในดินด้วยนะครับ ระวังนะครับ อาจารย์ท่านอาจจะเอาไปออกข้อสอบได้ คำว่าทรัพยากรที่อยู่ในดินรวมไปถึงแก๊สธรรมชาติ น้ำมันนะฮะพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งทองคำคำที่อยู่ในดินนั่นน่ะถือได้ว่าเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินครับ ผลตอบแทนของที่ดินจะได้ค่าเช่าครับโปรดจดจำนะครับผลตอบแทนของที่ดินได้ค่าเช่า ดังนั้นถ้าผู้เรียนคนไหนมีที่ดินเยอะแน่นอนที่ดินเยอะแน่นอนครับ ถือว่าผู้เรียนเป็นคนที่มีฐานะนะครับเพราะสามารถเอาที่ดินไปปล่อยเช่าได้ ต่อไปครับ แรงงาน หมายถึง มนุษย์แรงงานคือมนุษย์ เอาความคิดและกำลังกายของมนุษย์นั้นไปใช้ในการผลิตโดยผลการผลิตโดยผลตอบแทนของแรงงานเนี่ยก็ต้องการอะไรต้องการค่าจ้างครับต้องการเงินเดือนครับ อย่างครูไกด์ถือได้ว่าเป็นแรงงานครับก็ต้องการค่าจ้างหรือเงินเดือนเพื่อมาหล่อเลี้ยงชีพนั้นทุกคนก็เป็นแรงงานเหมือนกับครูไกด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ครูก็ขอเป็นกำลังใจกับผู้เรียนนะการต่อไปคือทุน ทุนในทางเศรษฐศาสตร์นั้นก็หมายถึงสิ่งก่อสร้างเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องจักรต่างๆนะครับนอกจากนี้ทุนเนี่ยยังแบ่งออกเป็นสองประเภทนะฮะก็คือเงินทุนฮะ เงินทุนก็คือปริมาณเงินตราปริมาณเงินตรานะครับที่เจ้าของเงินเนี่ยเอาไปซื้อวัตถุดิบหรือจ่ายค่าจ้างจ่ายค่าเช่าหรือค่าดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยคือเงินทุนฮะทุนในอีกความหมายที่สองคือ สินค้าประเภททุนนะผู้เรียนเช่นสิ่งก่อสร้างนะครับรวมถึงเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตนี่คือที่ใช้ในการผลิตนี่คือทุนนะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับเป็นทุน รวมถึงสัตว์ที่ใช้งานด้วย ผู้เรียนเนี่ยอาจจะเจอข้อสอบนะครูไกด์ถามผู้เรียนนะควายที่ใช้ไถนาเป็นทุนหรือเป็นแรงงาน ผู้เรียนหลายคนเนี่ยจะชอบสับสนฮะจะชอบตอบควายเป็นแรงงาน ควายที่ใช้ไถนาไม่ได้เป็นแรงงานครับแต่ควายที่ใช้ไถนาเป็นทุนนะฮะมันเป็นทุนประเภทสัตว์เป็นสัตว์แรงงานนะฮะเป็นสัตว์ที่ใช้แรงนะครับแตกต่างกันกับแรงงานที่เป็นมนุษย์เพราะมนุษย์ต้องการเงินควายไม่รับค่าจ้างนะครับ รวมถึงอีกปีหนึ่งข้อสอบอาจจะออกได้ลิงที่ใช้เก็บมะพร้าวจัดเป็นสินค้าหรือจัดเป็นปัจจัยการผลิตประเภทใด ลิงที่ใช้เก็บมะพร้าว หากผู้เรียนคนไหนอยู่จังหวัดชุมพรนี่นะฟังครูไกด์อยู่รู้เลยว่าลิงเนี่ยเพชรบุรีรู้เลยว่าลิงเนี่ยเพชรบุรีไงครับก็เก็บมะพร้าวไงจัดเป็นอะไรจัดเป็นทุนนะไม่ใช่แรงงานนะครับ ต่อไปครับปัจจัยการผลิตตัวที่สี่ คือผู้ประกอบการครับ ผู้ประกอบการเนี่ยก็หมายถึงบุคคลที่สามารถนำเอาปัจจัยการผลิตต่างๆเนี่ยมาดำเนินการให้การผลิตนั้นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยอาศัยหลักการบริหาร หลักการบริการที่ดีนะครับ การตัดสินใจของข้อมูลอย่างรอบคอบ ผู้ประกอบการนั้นต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ และผลตอบแทนที่ผู้ประกอบการจะได้กำไรครับ ทีนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบาย เราจะแบ่งองค์ประกอบของระบบเศรษฐกิจออกเป็นสองส่วนก็คือ ภาคครัวเรือน และภาคธุรกิจ ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจนั้นจะมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โดยมีโดยมีตลาดเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนปัจจัยสินค้าและบริการ ขออธิบายว่า ครัวเรือนก็เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นทุนที่ดิน แรงงาน หรือแม้กระทั่งครัวเรือนอาจจะเป็นผู้ประกอบการได้ เสนอปัจจัยซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ประกอบการนั่นเอง โดยเสนอผ่านไปทางด้านตลาดปัจจัยการผลิต เพื่อที่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยหรือภาคธุรกิจนะครับจะได้เอาไปผลิตสินค้าและบริการต่อไปได้ เมื่อได้สินค้ามาแล้วหรือผลิตบริการมาแล้ว ภาคธุรกิจแล้ว ภาคธุรกิจอะก็จะส่งสินค้าและบริการนั้นไปยังตลาดสินค้าและก็บริการต่างๆครับ เพื่อตอบสนองความต้องการแก่ทางครัวเรือนอีกทีหนึ่ง แต่ในมุมมองกลับกันครับผู้เรียน เราจะเห็นได้ว่าภาคธุรกิจได้รับปัจจัยการผลิตการผลิตที่ทางภาคครัวเรือนเสนอมานั้นน่ะ สิ่งที่ภาคธุรกิจต้องจ่ายตอบแทน ก็คือ ในเรื่องของที่ดินไง ที่ดินก็ต้องตอบแทนด้วยค่าเช่า ทุนก็ตอบแทนด้วยดอกเบี้ย แรงงานก็ต้องตอบแทนด้วยการให้ค่าจ้างหรือเงินเดือน ภาคครัวเรือนได้รับผลตอบแทนจากปัจจัยการผลิตเหล่านั้นแล้วเนี่ยก็สามารถไปใช้จ่ายในการบริโภคสินค้าและบริการได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับที่ทางครัวเรือนได้ใช้จ่ายเพื่อการบริโภคเนี่ยครับก็จะกลับมาสู่ภาคธุรกิจ ก็คือผลกำไรที่ได้รับจากการผลิตหรือขายสินค้าหรืองานบริการต่างๆ ก็คือรูปของกำไรนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตกับหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจครับ การที่ผู้ผลิตจะผลิตสินค้าหรือบริการประเภทใด ปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตและการผลิตและการบริการ ก็ได้แก่ความต้องการของผู้บริโภคครับ ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยจะต้องตอบสนองความต้องการของบริโภคให้ได้ว่าจะนำทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้นมาผลิตเป็นสินค้าและบริการอะไร จะผลิตสินค้าจะผลิตสินค้าและบริการนั้นอย่างไร และจะจัดสรรหรือขายสินค้าและบริการให้แก่ใคร พูดง่ายๆเลยครับก็คือว่าผู้ผลิตต้องตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในสามเรื่อง คือผลิตอะไร ผลิตอย่างไร และผลิตเพื่อใคร ทั้งผลิตเพื่อใคร ทั้งนี้ในการทำงานทั้งการผลิตและการให้บริการเนี่ย ผู้ผลิตจะประสบความสำเร็จในการทำงานได้ ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างล่ะ หนึ่งครับ ต้องคำนึงถึงคุณภาพสินค้าและบริการว่ามีคุณภาพและการให้บริการราคานั้นจะต้องไม่แพงเกินไป ตรงกันข้ามก็ต้องไม่ถูกเกินไปด้วย บางหน่วยธุรกิจตั้งราคาให้ต่ำเกินไปเพื่อจะเอาชนะผู้ขายรายอื่น สุดท้ายแล้วครับมันจะเป็นการด้อยค่าสินค้าของตัวเอง สามครับคือคุณธรรมถ้าอยากสำเร็จทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคทั้งคู่ต้องมีคุณธรรมฮะเช่นผู้ผลิตและเช่นผู้ผลิตและผู้บริโภคต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง ตรงนี้สำคัญมากครับ ผู้บริโภคก็ไม่ตำหนิในการซื้อสินค้าไปแล้ว โดยที่ไม่ตรวจสอบคุณภาพให้ดีก่อน เช่น มีระยะเวลาในการคืนสินค้าไม่เกินเจ็ดวัน แต่เลยไปแล้วหนึ่งเดือนจะมาคืนผู้ผลิตอย่างเงี้ย ก็ต้องเห็นใจผู้ผลิตด้วย ผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการเนี่ยต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ รู้จักผลิตสินค้าที่ตรงกับความต้องการเพื่อตอบสนองความพึงพอใจ เทคโนโลยีในการผลิตครับ รู้จักนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการลดต้นทุนในการลดต้นทุนนะฮะในการผลิตสินค้า ก็จริงนะทุกวันนี้ใครไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตสินค้า อาจจะไม่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างทั่วถึง ทุกวันนี้อาจจะใช้การสั่งสินค้าผ่านแอปต่างๆในการที่จะซื้อได้อย่างเต็มที่ในโลกของตลาดออนไลน์ ต้นทุนต่างๆนั้นต้องใช้ทรัพยากรที่มันคุ้มทุนนั่นเองและมีประสิทธิภาพ แน่นอนครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ขอเน้นตรงคำว่าเทคโนโลยี การเพิ่มผลผลิตให้ได้เร็ว เพื่อตอบสนองความต้องการที่ไม่สิ้นสุดของผู้บริโภคนั้นเนี่ย ต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิต เช่น เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมการผลิต การใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคน โลกข้างหน้าคือโลกของ เอ ไอ ฮะ คนอาจจะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์มากขึ้น นี่คือวิทยาการสมัยใหม่ที่มาช่วยในการเพิ่มผลผลิตในด้านต่างๆ ด้านการ ด้านการบริการครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเข้ามาจัดการข้อมูลแทนที่ฮะ มีโทรศัพท์มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะฮะรวมไปถึงการแข่งขันในการผลิตด้วยการแข่งขันในการผลิตนั้นถือว่าจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคนะ เพราะว่าผู้บริโภคนั้นจะได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพและก็ราคาและก็ราคาก็จะสมน้ำสมเนื้อหน่อยเพราะว่าถ้าเขาแข่งขันกันมีผู้ผลิตเยอะผู้บริโภคก็มีตัวเลือกเยอะนั้นผู้ผลิตก็ต้องรักษามาตรฐานของสินค้าและราคาให้ได้คุณภาพและมาตรฐานฮะ ที่สำคัญเรื่องของเทคโนโลยีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการแข่งขันทำให้ทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยเพราะผู้บริโภคก็สามารถจะเลือกซื้อสินค้าต่างๆได้การใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยนั้นก็ทำให้การผลิตสินค้าและบริการมีประสิทธิภาพ สามครับการใช้เทคโนโลยีเนี่ยสามารถช่วยในการโฆษณาสินค้าครับและว่าการยิงแอดนะฮะการใช้แอปพลิเคชันต่างๆในการโพสต์สินค้าครับ เทคโนโลยียังช่วยในการขนส่งฮะจริงด้วยนะทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิดระบาดเนี่ยคนก็เริ่มซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นฮะ ทีนี้ฮะครูไกด์เนี่ย ก็อยากจะ ให้ผู้เรียนเรียนรู้อยากจะ ให้ผู้เรียนเรียนรู้ว่าการผลิตในทางเศรษฐศาสตร์จะมีอยู่สองรูปแบบครับคือการผลิตระยะสั้นกับการผลิตระยะยาว การผลิตระยะสั้นก็คือผู้ผลิตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตได้ทั้งหมดซึ่งมันเป็นการผลิตในชีวิตจริงทุนเปลี่ยนแปลงผู้ประกอบการได้ตลอดเวลาครับ แต่ถ้าเป็นการผลิตระยะยาวคือผู้ผลิตสามารถเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นที่ดินทุนแรงงานหรือแม้แต่ผู้ประกอบการก็เปลี่ยนแปลงได้ จะเห็นได้ว่าระยะยาวนั้นน่ะปัจจัยระยะยาวนั้นน่ะปัจจัยการผลิตที่เปลี่ยนแปลงนั้นเป็นปัจจัยการผลิตที่ผันแปรได้หมดเลย ทั้งหมดนี้นะครับคือหัวข้อปัจจัยการผลิตครับสรุปนะครับปัจจัยการผลิตมีอยู่สี่ตัวครับได้แก่ที่ดิน ทุนแรงงานผู้แรงงานผู้ประกอบการทั้งที่ดินแรงงานผู้ประกอบการทุนจะได้รับผลตอบแทนไม่เหมือนกัน แรงงานต้องได้ค่าจ้างหรือเงินเดือนผู้ประกอบการจะต้องได้กำไร ที่ดินได้ค่าเช่า ทุนได้ดอกเบี้ย ก่อนจะไปนะคำถาม เตรียมตอบนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ปัจจัยการผลิต หนึ่ง ที่ดิน สอง เทคโนโลยี สาม แรงงาน สี่ ทุน คำตอบคือ ข้อที่สองครับเทคโนโลยีที่สองครับเทคโนโลยีไม่จัดว่าเป็นปัจจัยการผลิตนะครับเพราะว่าปัจจัยการผลิตจะมีแค่สี่ตัวได้แก่ที่ดิน ทุนแรงงานและผู้ประกอบการครับ ต่อไปครับ ข้อใดต่อไปนี้ จัดเป็นปัจจัยการผลิต ที่ดิน สอง น้ำ สาม แร่ธาตุ สี่ ถูกทุกข้อง่ายมากเลยครับผู้เรียน หวังว่าผู้เรียนจะตอบถูกนะครับคำตอบก็คือ ข้อที่สี่ครับถูกทุกข้อ ต่อไปครับ ข้อที่สามถูกทุกข้อ ต่อไปครับ ข้อที่สาม ลองดูลองดูครับผู้เรียน สู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับ ข้อใดเป็นผลตอบแทนของปัจจัยทุน ข้อใดเป็นผลตอบแทนของปัจจัยทุน หนึ่ง กำไร สอง ดอกเงินเดือน สี่ ค่าเช่า คำตอบคือ ข้อที่สองครับดอกเบี้ยนะครับผู้เรียนห้ามพลาดนะระวังข้อสอบอาจารย์จะเอาไปออกนะครับทุนเนี่ยผลตอบแทนต้องได้ดอกเบี้ย ไม่ใช่กำไรนะกำไรจะเป็นผลตอบแทนของแทนของผู้ประกอบการ อีกสักตัวอย่างหนึ่ง อีกสักคำถามหนึ่ง ข้อนี้ค่อนข้างยากครับผู้เรียนลองวิเคราะห์นะครับ ข้อใด ไม่รวมอยู่ในปัจจัยการผลิตประเภทที่ดิน หนึ่ง น้ำมันปิโตรเลียม สอง ลมฝนและพายุ สี่ ป่าโกงกาง ข้อนี้ยากครับผู้เรียน อีกรอบหนึ่งนะครับอะไรไม่อยู่ในปัจจัยการผลิตประเภทที่ดิน หนึ่ง น้ำมันปิโตรเลียม สอง โรงเรือนเลี้ยงไก่ สาม ลมฝนและพายุ สี่ ป่าโกงกาง สี่ ป่าโกงกาง อย่าลืมเนื้อหานะครับที่ดินก็คือสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ นี่นะฮะอยู่ในธรรมชาติ แน่นอนครับข้อนี้นะครับน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยอยู่ในดินนะถือว่าเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินครับ ลมฝนและพายุถือว่าเป็นธรรมชาติครับ เป็นปัจจัยการผลิตที่ดินฮะ ป่าโกงกางก็ใช่ฮะเป็นปัจจัยการผลิตประเภทที่ดินคำตอบก็คือโรงเรือนเลี้ยงไก่ครับผู้เรียนเพราะว่าโรงเรือนเลี้ยงไก่นั้นเป็นปัจจัยการผลิตประเภททุนนะฮะผู้เรียนนะฮะคือความรู้ที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ต่อไปอีกสักข้อหนึ่งนะข้อสุดท้ายห้าข้อ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ความหมายของแรงงานในทางเศรษฐศาสตร์ หนึ่ง ผู้ที่ทำงานให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจในการผลิตและบริการ สอง ผู้ที่ใช้ทั้งกำลังกายและกำลังความคิดในการผลิตสินค้าและบริการ สาม ผู้ที่ใช้ความสามารถในการประกอบการในการผลิตสินค้าและบริการ สี่ ผู้ที่ทำงานและได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าตอบแทนเป็นตัวเงินหรือสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ความหมายของแรงงาน หนึ่ง ผู้ที่ทำให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจ สอง ผู้ใช้กำลังกายกำลังความคิด สาม ผู้ใช้ความสามารถในการประกอบการในการผลิตสินค้าและบริการ สี่ ผู้ที่ทำงานได้รับค่าตอบแทนเป็นตัวเงินหรือสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งให้เวลาผู้เรียนคิดครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอบข้อ ใช่แล้วครับ ตอบข้อที่สามครับ ผู้ที่ใช้มาตรในการประกอบการในการผลิตสินค้าและบริการ ไม่จัดว่าเป็นความหมายของแรงงานเลย แต่เป็นความหมายของ ของผู้ประกอบการครับ และทั้งหมดนี้คือองค์ความรู้ดีๆในเรื่องของปัจจัยการผลิตครับ การผลิตครับ ครูไกด์หวังว่าผู้เรียนจะได้รับประโยชน์ในการทบทวนความรู้ในหัวข้อเศรษฐศาสตร์ หวังว่าผู้เรียนจะติดตามครูไกด์ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณครูไกด์อดิศักดิ์จันหลวงมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นยังไงกันบ้างคะผู้เรียน คำถามเพื่อทบทวนท้ายบทเรียนในวันนี้ ตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าคะ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านคงจะตอบถูกทุกข้อเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ฟังสามารถที่จะไปทบทวนและรับฟังย้อนหลังกันได้นะคะ เว็บ ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ มีคู่มือประกอบการเรียนรู้ให้ดาวน์โหลดกันด้วยนะคะ และกลับมาพบกับรายการ Social Studies กันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ รับฟังสดๆแบบนี้ผ่านทางคลื่นวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ และที่ Facebook Fanpage วิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ เกมจิรายุโจทพุทธิ พร้อมครูไกด์อดิศักดิ์จันหลวงต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิท